เอ๊
เรียนคุณครูที่เคารพและเด็กหญิงทุกคนค่ะดิฉันนางสาวณัฐการสาววันจำนวน4 4/9ค่ะ
ผมว่าคนที่มีหมาย
วันนี้ดิฉันจะพูดเรื่องบันทึกสุดท้ายของตัวเอง
พูดมากเนี่ย ไม่มีทำไมไม่พูดมากวะ
ที่ชื่อร้อยตำรวจตรีกิติคุณบุญลือหรือว่าหมวดตี้ค่ะ
เออ
ก็หมวดตี้นะคะ
เขาไม่
เป็นรองผบร้อยตชดหน่วยเฉพาะกิจหน่วยรบพิเศษที่1ค่ายนเรศวรค่ะถูกกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบซุ่มโจมตีขณะปฏิบัติหน้าที่ณบริเวณบ้าน
เหี้ย ขณะฉี่เขาพูดจริงขณะฉี่นี่อายกัน
อำเภอบรรนันทรายจังหวัดยะลาค่ะ ก็ประมาณเที่ยงคืนของวันที่ 9 มิถุนายนพุทธศักราช 2551 นะคะ
ให้พูด ล้มรอบโจมตีขณะยื
เป็น คืนก่อนที่หมวดตี้
นปัสสาวะอยู่ที่กำแพงวัด
หนึ่งวันค่ะเขาก็นั่งเขียน
น่าอาย
ไดอารี่ของเขา
เกลียดเลย
ว่า วันนี้เป็นวันที่ 24 มิถุนายน 2551 เป็นวันเกิดตี้และเป็นวันเกิดแม่ของตี้ด้วย ปีนี้ตี้ไม่ได้ไปฉลองที่ไหน เพราะว่าไม่มีที่ฉลองขอให้มีชีวิตอยู่รอดกลับไปฉลองกับแม่ที่บ้านก็พอแล้ว ไม่ได้กลับบ้านนานแล้วคิดถึงแม่ แล้วพอวันเช้าวันที่ 20 มิถุนายน 2551 หมวดตี้ก็ต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่
ราศีสวัสดิ์อะไรเนี่ย อ๋อ
กับตำรวจพลร่มหน่วยรบพิเศษหนึ่ง
นี่ทำเหี้ยอะไรเนี่ย ขายดิ
ในการไปลาดตระเวน
โอ้ควาย นี่ไม่ใช่ขาย
รักษาความสงบให้ชาวบ้านก็มีกลุ่ม
ขายดิฟ
ผู้ก่อการร้ายไม่ต่ำกว่า7 คนค่ะก็มาดักซุ่มโจมตีมีการปะทะกันหมวดตี้ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติก็ถูก
อะไรที่โมสมุก โอ้โห
ยิงเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่ค่ะ แล้วย้อนไปเมื่อปีที่แล้วนะคะวันที่ 20 มิถุนายน 2550 ค่ะ หมวดตี้เขียนในไดอารี่ของตัวเองว่าวันนี้เป็นวันเกิดของตี้และเป็นวันเกิดแม่ตี้ด้วย ก็
ผมอยู่กับแม่
ขอมีเป้าหมาย3อย่างค่ะขอไว้ก็คือ 1ขอให้ได้บวช 2ก็ขอลดข้อบังคับให้ได้แล้วก็ 3ขอให้มีชีวิตอยู่รอดไปฉลองวันเกิดในปีต่อไปค่ะแล้วก็เป้าหมายที่3นี้ก็เป็นลางสังหรณ์ได้ว่าหมวดตี้จะไม่มีชีวิตอยู่รอดฉลองวันเกิดในปีต่อไปค่ะ แล้ว ย้อนไป4 เดือนค่ะเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2551 หมวดตี้ ซึ่ง เขียนในไดอารี่ในหัวข้อดวงไม่ดีว่า ไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้ซวยซวยพักก็พักเสี่ยงเซียมซีก็ดวงไม่ดีแม่ก็ฝันไม่ค่อยดี แอบคิดเล็กๆว่าจะอยู่รอดไหมเนี่ย แล้ว แต่พอคิดทบทวนแล้วก็คิดว่าเรามาอยู่ในจุดนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญและจุดที่ยิ่งใหญ่ที่น่าภูมิใจมากได้ดูแลความสุขของประชาชนอีกมากมาย แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเสียชีวิตไป ก็ไม่เสียดายที่ว่าเกิดมาชาตินี้แล้วต้องเสียชีวิตเพราะว่าการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ เขาภูมิใจกับ ถ้าเกิดว่าเขาตายแล้วเขาจะภูมิใจมาก
จบเรียนในร้อยเหรอ จบในร้อยเหรอจบในร้อยไม่น่าได้ออก มีเงินเดือนวันๆ อะไรนะ ไปเร็วดิไปได้แล้ว